ต่อมาเจ้าม้าลาย Marty คือในช่วงที่กำลังทำการออกแบบตัวละคร Marty เนี่ยตัวผู้กำกับอย่างทอมแม็กกราธเขาต้องการนำเสนอตัวละครนี้ให้ออกมาเป็นม้าลายจอมขี้เล่น ที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและอารมณ์ขันครับ ดังนั้นผู้ที่จะมาพากย์เสียงเป็น Marty จึงต้องเป็นคนที่มี energy ในน้ำเสียงอยู่ไม่น้อย ซึ่งพอพวกเขาได้ฟังเสียงของคุณคริสล็อกนักแสดงตลกและ stand-up comedy ชื่อดัง พวกเขาก็ถึงกับตัดสินใจได้ทันทีเลยครับว่าคริสล็อกเนี่ยแหละเหมาะที่จะมารับบทพากย์เสียงเป็น Marty แถมบุคลิกของตัวละคร Marty ที่เป็นพวกเฮฮา มีอารมณ์ขัน กล้าคิดกล้าทำ และโหยหาการประจนภัย ก็ดูสอดคล้องกับตัวคริสล็อกที่เป็นคนสนุกสนาน และเปี่ยมไปด้วยพลัง แถมในหนัง Madagascar ภาค สอง เพื่อนๆจำซีนที่ Marty ไปเจอกับฝูงม้าลายจำนวนมากได้ไหมครับ คือซีนนั้นน่ะคริสล็อกแกเป็นคนพากย์เสียงให้กับม้าลายเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะครับ โดยมันเป็นเสียงที่ทีมงานเนี่ยหยิบเอามาจากตอนที่คริสล็อกด้นสด และเสียงบางช่วงบางตอนที่บังเอิญอัดเอาไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ แถมใบหน้าของตัวละคร Marty ถึงจะไม่ได้มีการออกมาเปิดเผยจากทีมผู้สร้าง แต่มันก็มีคนบางกลุ่มมองครับว่าเจ้าม้าลาย Marty ตัวนี้มันมีความคล้ายกับคริสล็อกอยู่ไม่น้อยเลย ซึ่งไอการออกแบบใบหน้าของตัวละครให้ดูมีความเหมือนหรือคล้ายกับนักแสดงที่มาพากย์เสียง มันก็ไม่ใช่อะไรใหม่แล้วครับ เพราะในอดีตเนี่ยผลงานอย่าง Shrek เองก็เคยทำมาก่อน